โอ้โหไม่โดน พุ่งออกมากัดเลยนะครับกะแล้วว่ามันต้องมีปลา น้ำ โดนครับ อย่างนี้ต้องเสร็จกบยางครับ เสร็จ สูงด้วยยก วู้ นี่ครับ อ้าวหลุดเลย เดี๋ยวนะครับ กบยาง ตัวใหม่ครับเป็นกบยางแก้คันนะครับ ยางบูบีเลย นี่ครับกบยางแก้คัน นี่ครับ กับปลาช่อนครับเมื่อกี้ผมทีเตะลงไปมันกัดไม่เข้าครับนี่ครับเลยส่งกบยางลงไปนะครับ นี่ครับ โอเคเลยครับชาร์จเลยครับโอเคครับกบยางนะครับสุดยอดครับ